วันนี้นะคะเจียก็อยู่ที่หน้าร้านหัวหมูภูเก็ตนะคะทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์นะฮะ
อันนี้เป็นเค้กแบบว่าไอติมเหรอ
ใช่ อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยตัวคือแบบว่ากลับไปนี่ถ้าน้ำหนักไม่ขึ้นนี่ไม่รู้จะว่าไงละ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป 5 ร้านเด็ดในภูเก็ตนะคะว่าอุ้ยตัว คือเป็นร้านเด็ดมากเลยนะเนี่ย
อุ้ยคำคนแก
ท่างใจดีลูกหัวบะมี
อันนี้ชื่อเมนูอะไรฮะ
คือแบบอันนี้คือเมนูอะไรนะ
เมนูไอติมกับขนมปังนะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่องเจียเจีย Channel นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเจียก็อยู่ที่หน้าร้านหัวหมูภูเก็ตนะคะทุกคนร้านหัวหมูนะคะทุกคนซึ่งข้างในอ่ะเขาบอกว่าเป็น harry potter หมดเลยนะคะทุกคนเราจะเข้าไปดูนะคะว่าน่าตื่นเต้นน่าสนุกน่าเร้าใจมากแค่ไหนนะคะทุกคนไปพี่ไกด์นำทางค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญทางนี้ได้เลยครับผม
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนมหัศจรรย์นะฮะ
เฮ้ยตื่นเต้น
เราจะได้ไปฮอกวอตส์แล้วเหรอ
เฮ้ยเราจะได้ไปออกฟอร์ดแล้วเหรอ
โอเคเชิญเข้าได้ครับ
เขาว่าไงเขาว่าไง
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรเท่อะน้อง
อันนี้คือแบบว่าเข้ามาปุ๊บนี่คือแบบ feel เปลี่ยนปั๊บเลยนะคะทุกคนในเนี้ยมันจะแบบเหมือนเป็นดินแดนแห่งเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเฮ้ยน่าตื่นเต้นมากค่ะเดี๋ยวเราลองมาเดินมาดูกันนะคะเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีอาหารด้วยนะคะมีเค้กอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ
ๆใช่
เฮ้ยดูดิ ครับขอพรได้ปะเนี่ย
อันนี้ของแพงเลยนะพี่
ใช่เหรอ
เนี่ยหัวหมูไง
ช่วงนี้แบบว่าหมูดิบราคาขึ้นนะคะ
ของแพงเลยอ่ะ
หัวหมูนี่หนูเอาไปขายต่อได้ไหมคะช่วงนี้หมูแพงด้วยอะค่ะ โดนตัดหัวอยู่
<laughs>
อันนี้มันเป็นหมูป่าค่ะ
อ๋อ อืมอันนี้เป็นมุมที่ถ่ายรูปเหรอครับพี่
ครับปกติ
อ๋อถ่ายรูปสวยๆอ่ะเดี๋ยวไปดูรูปสวยๆกันดีกว่าครับ
ก่อนเดี๋ยวมันจะไป นี่นะคะทุกคนเราก็ warp กันมาอยู่ที่ในร้านแล้วนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้คือ signature ของร้านนะคะก็คือ butter beer
บัตเตอร์เบียร์ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นแอลกอฮอล์นะทุกคน
ไม่มีแอลกอฮอล์ผสมเลย
ที่ทุกคนเห็นมันเป็นฟองๆเนี่ยอันนี้คือวิปครีมโอ้วิปครีมวิปครีมเห็นไหม
ขอชิมหน่อยมันเป็นฟองวะ
อร่อยปะ
อ๋อมันเป็นฟองนมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเค้กอะไรอะ
ดูดิเป็นหัวกะโหลก เป็นเค้กที่ใครสักอย่างแหละให้
ฮากิเหรอ
ใช่ไหมให้แฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม
ฮากิใช่ไหมคะบอกนะ
แฮกริด
เอออะไรนั่นแหละคือจะบอกก่อนว่าเจียไม่เคยดูเลย
แฮกริด
รู้ว่าแค่
ใช่
harry potter นี่คือใส่แว่นแค่นั้นแหละใช่ไหมใส่แว่น
เฮ้ย
อะไร
รสชาติเป็นไงบ้าง
มันซ่าซ่า
ปกติพี่เจไม่กินพวกนี้ใช่ไหม
อร่อยอ่ะ เขาชอบอ่ะ
เหรอ
เออ มันออกเหมือนแบบ กลิ่นวานิลลาวานิลลาหน่อยใช่ไหม
เออใช่จะลองกินเค้กนะครับทุกคนผมจะตัดแล้วนะ one two go
วันนุโก้ นึกว่าไปแล้วดิเฮ้ย อ้า
อ
ม
ร่อย
เหตุผล
อร่อยจริง
อื
อ๋อข้างในเป็นช็อกโกแลตก็ว่าทำไมได้กลิ่นช็อกโกแลตเพราะเมื่อกี้ผมตัดไม่ถึงข้างใน
ม อืมตัวคือแบบว่ากลับไปนี่ถ้าน้ำหนักไม่ขึ้นนี่ไม่รู้จะว่าไงนะแต่ก็ไม่ขึ้นหรอกค่ะเห็นเจกินเยอะอย่างนี้ก็เพราะเจจะให้ดูนะคะว่าเจมีตัวช่วยอะไรนะคะ
ใช่ <coughs> เพราะว่าเจจะขายของอีกแล้วนะครับทุกคนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยค่ะอันนี้เป็นเค้กแบบว่าไอติมเหรอ
ใช่อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
ดูเมนูแบบว่ายังเหมือนเรากินอยู่ในฮอกวอตส์
ใช่เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะทุกคน
ฮอกอะไรนะ
ฮอกวอตส์
ใช่
ฮอกอะไรนะ
ฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์
ฮอกวอตส์ เวลาที่จะเข้าฮอกวอตส์ได้เนี่ยเราต้องเข็นรถเนี่ยแล้วก็วิ่งชนทางรถไฟ
อ่า ใช่
วิ่งชนกำแพงรถไฟตัวถึงจะเข้าไปในฮอกวอตส์ได้
ใช่เหรอ งั้นตัวลอง
ฮะ
ชื่อชาชลา9เศษ3ส่วน4
ตัวลอง
ใช่แค่เท่ากับ3ส่วน4ลบ2.8คูณ2.4คูณสมการ254 x
ทั้งหมดทั้งหมดเป็นเท่าไหร่
ไม่ใช่ อันนี้เข้าไม่ได้แล้วประตูเนี่ย
ทั้งหมดเป็นหนึ่ง
ใช่เหรอ
โอ้เจ๋แต่ก่อนเขาเรียนอยู่ฮอกวอตส์แบบพ่อแม่ผมชอบส่ง harry potter นี่เป็นเพื่อนซี้ผมเลยนะ
อ่า
ใช่ผมแต่ก่อนผมเรียกว่าบักแฮร์รี่บักแฮร์รี่
อ๋อบักแฮร์รี่
ใช่
อ๋อ
อ๋อเหมือนอีแฮร์รี่บ้านเราปะอีแฮร์รี่อะ
แล้วก็มีด็อกเตอร์เลยนะมีอะไรมีศาสตราจารย์เลยนะศาสตราจารย์ซาบอน
ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์
ตัวผู้หญิงที่อยู่ในเรื่อง harry potter ชื่ออะไร
ผู้หญิงที่อยู่ใน harry potter นะครับชื่อว่าเปียสองแง่ม
ที่เปียสองแง่มอะ
<laughs> อะไรชื่ออะไรวะพี่
เฮอร์ไมโอนี่
เออไมโอนี่
ฮะ
เฮอร์ไมโอนี่
เป็นนางเอกเหรอ
เอ้ยทำไมพี่ถึงรู้อ่ะฮะทำไมพี่ถึงรู้
ใช่ ฮะ เมื่อก่อนนะนี่ไงพี่ไม่คบกับมักเกิลมักเกิลนี่คือโคตรธรรมดาเพราะพี่เป็นพ่อมดอยู่แล้ว
นี่โทษอย่างนี้พี่ก็ต้องท่องได้ดิ
ท่องได้
อย่างเช่น
อ่าเอาเป็นอะไรเดียบทอะไรเดีย
ไอ้นี่ไงบทนี่ไงป่ามังกร
ป่ามังกรนะ
ถ้านึกยากเอาบทนี้ดีกว่าบทที่แบบเวลาแบบเราจะเจอผู้หญิงเนี้ยเราจะเสกให้เขามาหลงรักเราเหมือนวันนั้นที่เราไปทำที่ข้าวสารน่ะที่อยู่ๆเราไปสะกิดสะกิดแล้วเขาก็ติดเราเลยอ่ะ
เอา ได้บท อ๋อบทอันนี้เลยเอาซาเซโม
ฮะ
เอาก็ซาเซโม
อะไรของมึงเนี่ย
เอาก็สารเสกมาเดี๋ยวทำให้ดู
อ๋อ
เอากระซังเซโมเอากระซังเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย
ปกติพี่เจไม่กินแบบพวกแอลกอฮอล์ไม่กินเบียร์เลยใช่ไหม
ใช่ไม่กินเจไม่ชอบเลย
อันนี้คือกินได้ใช่ไหมแบบ
อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์เลย
มันไม่ใช่แอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์เลยเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่มีแค่ซาบะได
อ๋อ
ไม่มีจริง
ไม่มีจริงนะ
ไม่เชื่อจริง ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีปกติถ้าเป็น
ใช่
น้ำแบบพวกน้ำโค้กหรือว่าน้ำอะไรเจก็ไม่กินนะคะทุกคนก็คือเป็นสาวที่ healthy รักสุขภาพสุดๆ
อันนี้เหลือแค่มีดโกนหนวดแล้วนะเนี่ย
เล็มๆออกนิดนึงครับ
<laughs> อุ้ยตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเรือนะครับ
เราจะไปเกาะซิมิลันค่ะทุกคนแล้วเราอยากจะดูว่าน้ำที่เนี่ยจะใสแค่ไหนนะคะ
เฮ้ย
ปังไม่ไหวค่ะแม่ใครที่มานะคะ ต้องมานะคะก่อนนี้ค่ะซีมิลันนะคะเจียแนะนำเลยรับประกันความสวย1,000,000%ค่ะทุกคน เหนื่อยมากโหยหิวน้ำมาก อยากกินน้ำมากได้แต่กลืนเอือกน้ำลายตัวเอง
รู้บ้างไหมว่าเธอมันร้าย เธอทำให้ฉันละลายอ่อนแอไปทั้งกายมันแพ้ผู้ชายแบบนี้ แพ้ไม่มีเหตุผล ยอมเป็นคนขี้แพ้กลายเป็นคนที่อ่อนแอ เป็นคนขี้แพ้ตั้งแต่เมื่อไหร